น้องครับ พี่ขอกระดาษทิชชู่ห่อหน่อยครับ
5 บาท
5 บาท
1,000ทอนเท่าไหร่
995 บาทครับ น้องน้องเดี๋ยวพี่ช่วย
เออ
เออ
เท่าไหร่
995 บาทครับ
เท่าไหร่นะ
995 บาทครับ น้องน้องจะไม่ต้องละพี่ขอเปลี่ยนเป็นกางเกงในตัวนึงเลย
ยุคนี้ต้องเร็วนะครับ ใช้บัตรเงินสด Smart Purse ดีกว่า
เอ็นไม่ติด โดนพ่อด่า โอ้แม่จ๋าอย่าตี
เท่าไหร่อะไร
ดูตัง
5 บาท
นะเจ็บหัวทู
เดี๋ยวร้อนไหมเนี่ยเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวร้อน
เรียนไม่เก่ง เซ็งหัวอก
พี่ขอเปลี่ยน กางเกงในตัวนึงแล้วกัน
เกรดออกมาไม่
โอ้
ทำไมเรียนกันยากจังเลย
ย มึงเคาะแรงไหมต้า
ครับคุณครู
โอ้ยเริ่มใหม่หมดเลย
ปัญญาเราไม่ค่อยดี เราจึงมีคะแนนต่ำ
ต้า
ท่อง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 
เคาะแรง
ท่อง
น่าจะปวดจริงไม่ได้ให้เข้าน้ำก่อนก็ได้นะ
กูอยากให้มันเหมือนจริงไง
คนผู้ใหญ่ ใจแกล้งเด็ก ตั้งแต่เล็ก ตั้งแต่น้อย ตื่นตี 5มาเรียนแน่ เห็นกันบ่อยๆ